อ่ะ3 EP ก็3 location ไปเลยจ้ะ ทีเนี้ยไอ้น้องผู้ชายมันก็โทรมาใช่ป่ะ มันก็บอกฉันว่าฉันอะ ทำไมเหรอ ต้องโอนต้องโนนตรงนี้นะบอกว่าไม่โอนพี่ไม่โอน เสร็จแล้วมันก็บอกว่าเฮ้ยคุณโกงโกงอะไร ถ้าแบบเนี้ยเดี๋ยวพี่จะให้คุยกับทนาย ทีนี้บอกว่าก็เอามาคุยเลยเอามาคุยเลยโอ้เสียงนี้เลยจ้ะเอามาคุยเลยเอามาคุยเลยบอกว่า ได้ถ้าจะคุยอ่ะ ก็นัดเวลามา ก็นัดเลยเอาเดี๋ยวนี้บอกเฮ้ยเดี๋ยวทนายพี่อ่ะ เขามีธุระคุณต้องนัดเวลามาสิเพื่อที่จะคุยกับทนายไม่ใช่คุณจะเอาเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้ก็ได้มันไม่ใช่บริษัทเล็กๆนะที่มันจะมีทนายได้เลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็บอกว่ามันก็โวยวายว่าแบบก็เอาทนายมาเลยบอกว่าเฮ้ยน้องเดี๋ยวใจเย็นพี่อ่ะอายุเยอะนะ40กว่าแล้วนะน้องจะมาทำอะไร ก็พี่เอามาเท่านี้พี่ก็ไม่โกงคุณพี่ก็คืนเงินคุณเท่านี้แต่สิ่งที่คุณจะเอาอ่ะอันเนี้ย คุณเหมือนมิจฉาชีพโอ้โหมันก็ด่าพี่เลยทำไมโอ้โหอายุเยอะเหรอแล้วยังไงเรียนสูงด้วยไหมละมึงเอ้าพี่บอกเอ้าอีนี่มึงมีปมมะเนี่ยมึงมีปมมะเนี่ยว่ามึงมีปมไม่ได้เรียนหนังสือล่ะ ก็เลยบอกน้อง ถ้าจะเป็นแบบเนี้ยทุกคนจำไว้เลยนะพวกมิจฉาชีพมันจะเป็นแบบนี้นะหนึ่งถ้าไม่ได้ดั่งใจมันนะแล้วมันเริ่มแบบรู้แล้วว่ามันจะไม่ได้เงินจากเราอ่ะ มันจะเริ่มเป็นแบบเนี้ยเอาตัวตนจริงมันออกมาเว้ยแล้วมันก็จะด่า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 ซึ่งอีเด็กเปรตนี่มันด่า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 กูบอกว่ากูก็ด่ามันกลับนึกใจแหม ทำไมไม่โทรเข้ามาเป็นโทรศัพท์จะได้กดอัดเสียงมันโทรไลน์มา แล้วก็ด่าด่าด่าบอกว่าจนสุดท้ายฉันโมโหบอกว่าเฮ้ยน้องจะเป็นมิจฉาชีพแบบเป็นให้มันเก่งหน่อยเด้เป็นให้มันเป็นมืออาชีพหน่อยดิควายก็วางหูไปเว้ยเสร็จปุ๊บพอหลังจากฉันวางหูกับไอเด็กเปรตนั้นไปใช่ไหม ไอไลน์ที่ฉันบอกว่ามันเป็นไลน์แรกที่ทักฉันมาก็คือไลน์แบบเหมือน Official อะ AASTU Store สักอย่างเนี่ยฉันขึ้นรูปให้ดูอันนี้เลย มันก็ทักฉันมาเลยเว้ยว่าคุณพี่คะเกิดอะไรขึ้น ฉันก็บอกว่า พี่ก็ไม่เข้าใจเพราะพี่ไม่สะดวกใจสมัครสมาชิกคุณแล้ว มันก็บอกว่างั้นพี่ก็ต้องโอนเงินคืนที่บอกว่าใช่พี่โอนเงินคืนคุณอยู่แล้วแต่พี่จะโอนแค่330บาทก็คือ45บาทบวกกับ285บาท มาบอกว่าฉันต้องโอนเงินคืนค่าของพี่บอกว่า เอ้ยน้องไปเช็คก่อนไหมว่ามันยังไงทีเนี้ยมันก็ให้ฉันโอนคืนเว้ย ฉันก็เลยโอนคืนซึ่งมันให้โอนคืนกลับไปที่คนนี้ว่าแก โอนไปที่คุณการดาสารเนตตามนั้นแหละแก ทีเนี้ยฉันก็เลยเอะใจเว้ย ฉันก็เลยเอาชื่อเนี้ยไป search ในอินเทอร์เน็ต มันก็ขึ้นมาว่าเป็น Blacklist Shopee ก็ฉันก็เลย cap มา แบบเนี้ยแคป แล้วทีเนี้ยฉันก็ส่งไปให้นางเว้ย ว่าเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นนางบอกว่าอะไรปะใครๆก็เอาไปโพสต์ได้ หนูก็สามารถเอาของคุณพี่ไปโพสต์ได้ <laughs> ใช่โอ้มึงจะแถขนาดไหนแต่ฉันคิดว่ามันคงกลัวแหละเพราะว่าฉันเอาเรื่องไงฉันไม่เหมือนคนอื่นไงฉันเอาเรื่องมันก็เลยยุติกับฉันที่แบบยอมรับเงินที่330 บาทไปแล้วตอนเนี้ยฉันก็บล็อกมันทุกอันแล้วนะแล้วก็ใน Facebook อะฉันก็ไป report แล้วด้วย Facebook มันอะคืออันนี้เว้ยเดี๋ยวฉันขึ้นให้ดูเนี่ยคืออันนี้เลย เห็นปะ เตือนภัยนะทุกคนบอกเลยต้องมีสติอย่าละโมบอันเนี้ยเคสเนี้ยที่เข้าไปเพราะอยาก ได้ข้อมูลมาบอกกับทุกๆคนว่าตอนเนี้ยมันมีมิจฉาชีพในรูปแบบใหม่ จะมาบอกว่าเป็นคนจีนเป็นคนต่างชาติไม่ใช่ละมันเป็นคนไทยและอีน้องนิชามันก็ส่งบัตรมาให้พี่ด้วยส่งมาเป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวขึ้นให้ดูเนี่ยคือบัตรของไอเด็กที่ชื่อนิชาจะเป็นแบบนี้เลย คือมันจะส่งบัตรแบบนี้มาให้เราตั้งแต่แรกที่มันแบบให้เราแอดอะเพื่อความแบบสร้างความเชื่อมั่นอะ ดังนั้นอะใช้ชีวิตเนี่ยขอเตือนภัยนะทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสติ สติเท่านั้นนะที่จะไม่ทำให้เราโดนหลอกสติไม่ละโมบไม่อยากได้เงินคนอื่นมันไม่มีเงินอะไรที่ได้มาง่ายๆหรอก ก็อันเนี้ยเป็นหนึ่งเคสที่เราเจอมาเนาะไว้ถ้าเจออีกจะมาเล่าอีกฉันชอบพวกมิจฉาชีพเนี่ยเพื่อนเล่นสนุก จ้ะ